วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ทุกวันนี้ถามจริงที่ทะเลาะกันมาเมืองทิพย์แตกเนี่ยมันเพราะอะไร
ถัดมาที่เมืองทิพย์แตกเพราะอะไรนะก็คือเหมือนที่รู้ๆมาเลยเหมือนที่ว่า คนหลายคนอ่ะเคยเตือนไว้นะคะเคยเตือนไว้เราพี่เรามดดำพี่พศ หญิงลีไม่เคยไปพาดพิงถึงใครไม่เคยเอาใครไปด่าไปว่าแบบ จริงๆจังๆในไลฟ์สดแต่ ในเมื่อเรานะเราต้องดูแลครอบครัวเราบุพการีของเราเหลือคนเดียวแล้วแล้วก็แล้วก็ช่วงนี้เราต้องยอมรับกระแสของเราด้วยมดดำอ่า
ใช่
ว่ามันมีขึ้นมันมีลงเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เรา
เออ
นะคะเราเนี่ยต้องหันมาดูครอบครัวเราด้วยว่าท่านน่ะ ไหวไหม
เออ
อืม
เออตอนนี้ท่านไม่ไหวต้องดูแลรักษาเข้าโรงพยาบาลฉันต้องพาไปไม่มีใครเธอ
ใช่ คือ คือสาเหตุที่สองคนนะเขาทะเลาะกันอ่ะคืออีทิพย์อ่ะอยากเป็นดารา
เออ อ๋อ
แต่แม่เนี่ยเขาต้องอยู่ดูแลแม่เขาก็เลย
เออ
อ่า
ต้องขายปลาเค็มไปก่อน
อ๋ออันนี้เรื่องจริงๆใช่ไหม
ใช่อีทิพย์มันอยากเป็นดารามันจะชวนหญิงลีเนี่ยมาอยู่
ใน
อ่
กรุงเทพ
วงการ
อ๋อแต่นี่
า
แต่หญิงลีมาไม่ได้เพราะเขาต้องดูแลแม่เขา
อันนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เลย
อ่ะอันนั้นใช่เลยใช่เลยเหมือนที่พี่พศบอกเลยใช่
เขาก็เลยไปขายปลาเค็ม แต่อีทิพย์อ่ะ
อ๋อ คุณทิพย์คุณทิพย์เดี๋ยวเราโดนทัวร์ลงเธอ
ไอ้คุณทิพย์อ่ะ เขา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 อยากมาเล่นหนังไม่ไรแต่คนเราอ่ะดวงมันมีขึ้นมีลงแบบที่หญิงลี
ถูก
อืม
พูดถูกไหมคือ
ค่ะ
อ่า
จะมาเป็นดาราแบบทุกคนมันก็ไม่ใช่
อืม
เขาก็เลยขาย
อืม
ใช
ปลาเค็มเลี้ยง่แม่เขาไป
แต่เขาบอกว่าจริงไหมที่แบบว่าคุณอ่ะเนื่องจากว่าคุณไปผ่าตัดแปลงเพศปุ๊บแล้วฮอร์โมนมันสวิง
ฮอร์โมนเปลี่ยน
คุณก็เลยไปอาละวาดใส่ทิพย์เยอะเกินจนเขาทนไม่ไหว
คุณหญิงทิพย์อ่ะ
อ่ะ
คือว่าสวิงทั้งคู่นะ
นะมดดำฟังไว้นะฉัน
ฟังไว้อ่ะ
มีเหตุผลมาตลอด อ่ารับผิดชอบเรื่องงานเรื่องการมาตลอด
อ่า
นะแล้วไม่เกี่ยวกันเลยกับเรื่องฮอร์โมนเพราะฮอร์โมนเนี่ยนะคะ
ใช่
เพื่อนฉันที่ทำศัลยกรรมก็คือเฟรมศัลยกรรม ยังส่งมาให้ทานอยู่ฮอร์โมนไม่เคยขาด แล้วก็ติดต่อหมอตูนหมอที่ทำศัลยกรรมแปลงเพศก็ได้คุยกับคุณหมออยู่ นะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกันเลยเกี่ยวที่ว่า คนเราอ่ะนะความคิดมันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่ไม่ได้เกี่ยวศัลยกรรม
อ่า ไอคนหนึ่งอยากจะไปฝั่งโน้นอีกคนหนึ่งอยากจะอยู่ดูแลบ้านอยู่ดูแลครอบครัว
ใช่
แค่นั้นเองเหรอ
เออไว้มีงานเป็นจริงเป็นจังอ่ะเราค่อยขึ้นไปเรา
อืม อีนั่นมันแบบมาอยู่กรุงเทพ
เสียงออก
ค่อยไปทำ
เออ
อืม
เออเข้าใจ
นะ
นะอันนั้นเขาอยากมาอยู่กรุงเทพแต่หนูอยากอยู่
อ่า
อยู่บ้านดูแลแม
บ้านดูแลแม
เราต้อง
่
่
เข้าใจด้วยมดดำว่าคนทุกคนอยากจะเป็นดาราแล้วมันมีบุญที่จะได้เป็นกี่คนล่ะมดดำถามหน่อยเถอะ
อืม
อืม
คำถามตอนนี้มีคนเขาแชร์คลิป
เออ
ถามอยู่ได้
คลิปไลฟ์สดจากแม่หญิงลีฟิวขาดเนี่ยด่ากราดแบบว่าด่าแรงคนที่เข้ามาบูลลี่ต่างๆเลยวันนั้นอะไรเกิดขึ้น
คือมันไม่ถูกต้องอ่ะมดดำบอกเลยว่าเอาพ่อแม่เราไปด่าไปแช่งไปสาปเนี่ยมันไม่ใช่นะ
อ๋อเอาไปด่าพ่อแม่เขา
อ๋อเออก็จริงนะ
อันนั้นก็น่าสวนหรอก
เออ
ไม่ได้อืม
เออ
อ๋อคือเขามาด่าเรามาด่าพ่อแม่ถ้าด่าเราอย่างเดียวไม่เป็นไรหรอกเอาจริงๆนางก็ทนได้
ใช่เพราะว่าฉันชินแล้วมดดำกับการที่ว่าถูกการบูลลี่เนี่ยฉันชินมาแล้วแต่มาด่าแม่ฉันว่าเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่จะ
โอ้ตาย
อุ้ยไม่ได้นะอย่างนี้
หมดลมหายใจแบบนี้มันใช่เหรอมดดำ
เอาอย่างนี้ก็แรงไป อันนี้แรงไปเข้าใจ
อืม
ถ้าสมมติมาด่าหน้าตรงหน้าตาเธอไม่เป็นอะไรถูกต้องไหม
อ่า
แต่มาด่าพ่อด่าแม่เขาไง
ใช
เออ่
คนมาด่า
เข้าใจ
แล้วก็มา
อ่ะเชิญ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 
อะไรนะ
คนเชิญต่อเลยค่ะ
เชิญต่อค่ะแม่
อ่าแล้วก็มาด่าบุพการีที่ว่าฉันเคารพที่สุดพระในบ้านของฉันถ้าเป็นเธอเธอจะรับได้ไหมการมาแช่งอ่ะด่าฉันน่ะด่าไปเลยว่าไปเลยเพราะฉันมาจากการขายขำมาจากการแกงตลอด แต่ว่าเอาบุพการีฉันไปสาปไปด่าเนี่ยมันใช่ไหมอ่ะมดดำมันไม่ใช่เนาะ
อืม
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 ก็
อืม
บางทีเขาบอกว่าคนน่ะขณะที่ขายปลาเค็มอยู่คนก็มารุมด่าเรื่องปลาของเธอ
จริง อืม
ว่าไม่ดีบ้างไม่ได้คุณภาพบ้าง
อืม ใช่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็ อ่ะถ้าเรื่องขายของของฉันไม่ดีฉันก็พร้อมเคลมให้พร้อมเปลี่ยนให้จนลูกค้าได้พอใจกลับมาซื้อใหม่เธอ
อืม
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 ไม่ดีไม่ดีนะเขาเขาด่าอย่างเงี้ยเขาดังนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกแม่หญิงลีค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี่นะก็ขายดิบขายดีอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ตอนนี้หมดทุกวัน
อ่าเห็นไหมขายปลาเค็ม
อ่า
ขายปลาเค็ม
หมดทุกว
หมด
หมดทุกวันั
ขายหมด
น
อ๋อณวันนี้หลายๆคนมีคนบอกอ่ะหลังจากนี้ปุ๊บแม่หญิงลีอยากจะบอกอะไรกับคนเพราะว่าภาพที่คุณออกไปเนี่ยแบบคุณอาละวาดเสียงดังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจริงๆแล้วแม่หญิงลีขอ
อ่า
confirm นางเป็นคนจิตใจดีมากนะ
เออ
ค่ะ
ไม่มดดำฉันว่าวิธีการด่าอะไรแบบเนี้ยบางคนเขาอาจจะชอบนะ
นางเป็นคน อืม
ค่ะ
เธอดูสิมีอยู่คนหนึ่งอ่ะด่าเขาไปทั่ว ด่านู่นด่านี่ด่านั่นแต่เสือกดังชิบหาย
เอามึงด่ากูเหรอโพส
ไม่ไม่ไม่ใช่นะมดดำ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ อ๋อเหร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 อ
เออเขาตัวเล็กกว่ามดดำ
อ๋อ เขาเขาทำรายการไหม
เขาตัวเล็กกว่ามดดำเคยมาที่นี่
อ๋อ
ใครวะ
เอ
อ๋อ
อ
แต่แม่หญิงลีเนี่ยเขาแบบเขาใจบุญนะเพราะว่าของที่เขามาขายมันเป็นของของคนในหมู่บ้าน
อ๋อ
เออเขามาช่วย
ใช่
เอาผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านมามามาขายเพิ่มรายได้คนในบ้าน
ใช่
ใช
ใช่ไหมคะแม่
อ่าฉันจะบอกเลยมดดำว่าผลิตภัณฑ์ของฉันฉันไอไปเอามาจากชุมชนที่ว่า
ใช่
เขาผลิตในชุมชนหมู่บ้านชุมชนโอท็อปชนชุมชนวิสาหกิจชุมชนที่เอามาจำหน่ายเพื่อสนับสนุนธุรกิจรากหญ้าของคนในชุมชนให้มันได้มีรายได้คือเกิดขึ้นมามดดำ
ชุมชนในหมู่บ้านนางไง
อืมอืมอืม
อืมเออก็ดีนะเป็นการ
หลัง
ก็ด
สนับสนุน
จากนี้ปุ๊บอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่เคยเป็นแฟนคลับคุณมานะวันนี้ชีวิตคุณยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ี
ชีวิตฉันโอเคแล้วก็พร้อมสู้ไปกับทุกอย่างไม่ว่าจะมีมรสุมอะไรเกิดขึ้นมดดำ ฉันบอกเลยว่าฉันสู้มาตลอดชีวิตนี้ฉันก็สู้ต่อไป
อืม
แต่ขอร้องเถอะนะบูลลี่ฉันด่าฉันว่าฉันน่ะได้ แต่อย่าเอาบุปการีของฉันไปสาบไปว่าไปด่าเถิดขอร้องเพราะว่าฉัน ก็เป็นลูกของท่านแล้วฉันมีแม่คนเดียวมีพ่อคนเดียวเพราะฉะนั้นฉันเคารพพระในบ้านของฉันอย่างที่สุดขอร้องเถอะนะผ่านรายการของเธอว่าหยุดเถอะนะสาปฉันได้แต่อย่าสาปบุปการีฉันเลย
อืม
เขาไม่ได้
เพราะนาง
จริงๆแล้ว
รู้ว่าเกี่ยว
โดนด่า
ส่วนลึกเขาเป็นคนจิตใจดีนะ
อะไร
มาก
วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้